เป็นเทคนิคการเพิ่มแรงลมนะครับ จะช่วยเพิ่มแรงลมของเจ้าตัวปั๊มลมเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็จ่ายได้นิ่งขึ้นได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ได้ยินไหมครับเนี่ย โดยที่ทำงาน สาม ชั่วโมง ผมจะพัก หนึ่ง ชั่วโมงครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถสั่งงานผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าที่บ้านผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีกระมังสำหรับเลี้ยงไรแดงเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบ กระมังนะครับ แล้วก็ใช้หัวทรายในการให้ออกซิเจนเนี่ยประมาณ ยี่สิบ หัว วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าผมใช้ปั๊มลมยี่ห้อไหน แล้วใช้เทคนิคอะไรบ้างในการทำให้ปั๊มลมเนี่ยทำงานได้ต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ และ มีเทคนิคในการขยายแรงลมยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงปลาเลี้ยงไรแดง หรือว่าทำน้ำเขียวอยู่นะครับ สิ่งสำคัญที่ผมแนะนำเสมอก็คือการใช้ออกซิเจนช่วยให้น้ำเนี่ยมีคุณภาพที่ดีนะครับ จะช่วยให้น้ำเน่าเสียได้ช้าลงนะครับ แต่ว่าหลายคนก็มีข้อสงสัยว่าแล้วเราจะเลือกใช้ปั๊มขนาดเท่าไหร่ในการทำงานนะครับ และถ้าเกิดว่าปั๊มเนี่ยมันทำงานตลอดเวลาเนี่ยเราจะมีวิธีการช่วยลดให้มันทำงานได้น้อยลงยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมกันครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าของผมเนี่ยมีกระมังหนึ่งกระมังต่อหนึ่งหัวนะครับ มีใช้งานอยู่เนี่ยประมาณ ยี่สิบ กระมังเลยนะครับ แล้วก็ผมใช้ปั๊มปั๊มลมนะครับยี่ห้อนี้เลย อ่าตอนนี้ครับ ปั๊มลมมันชื่อยี่ห้อ yamano นะครับ แล้วก็รุ่น แอล พี พี ยี่สิบ จริงๆอของเขาเนี่ยมีหลายรุ่นนะครับ แล้วก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับจำนวนหัวทรายที่เราจะต้องใช้นะครับ ของผมเนี่ยคิดว่าจะใช้เยอะประมาณ ยี่สิบ หัว ก็เลยต้องซื้อรุ่นนี้มานะครับ แล้วข้อดีของรุ่นนี้ก็คือแรงลมดีมากนะครับ ที่สำคัญคือเสียงเบามากๆนะครับ นี่ผมตั้งไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆน่าจะไม่ได้ยินเสียงของปั๊มลมนะครับ เราจะได้ยินแค่เสียงของลมตรงนี้ขึ้นมาเอง ได้ยินไหมครับเนี่ยนี่คือปั้มลมนะครับแล้วก็อีกเทคนิคนึงแล้วก็อีกเทคนิคนึงนะครับที่ผมใช้ก็คือผมจะใช้หัวทรายที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เพราะว่าการที่มีหัวชะหัวทรายขนาดใหญ่เนี่ยมันจะช่วยลดแรงต้านของลมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ใช้หัวทรายที่มันมีขนาดเล็กนะครับลักษณะ ประมาณนี้เนาะเนี่ย หัวเล็กละเอียดแบบนี้เนี่ยจะใช้แรงลมในการดันค่อนข้างมากมันจะเปลืองลมนะครับแต่ถ้าเป็นหัวแบบนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างโล่งนะครับเพราะว่าหัวทรายเนี่ยมีความพรุนมากกว่านะครับ แล้วก็ ของผมเนี่ย ใช้ยี่สิบหัวก็จริงนะครับเพื่อนๆจะเห็นแค่อยู่ตรงนี้ใกล้ๆเนาะแต่จริงๆแล้วผมมีจ่ายลมเนี่ยไปที่ด้านหลังด้วยนะครับ ไปประมาณ สี่ห้า เส้นนะครับห้าเส้นนี้มีความยาว ประมาณสิบเมตร นะครับเพราะงั้นเนี่ยแรงลมที่เขาใช้ในการขับเนี่ยก็ค่อนข้างต้องแรงพอสมควรถึงจะเอาอยู่ทุกหัวเลยนะครับและผมเปิดตลอดเวลาครับ เดี๋ยวมีเทคนิคมาบอกครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่ามีเจ้าตัวนี้ครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นกระบอกที่ผมได้มาตอนที่ผมซื้อปั๊มตัวแรกมานะครับเขาแถมมาด้วยเนาะก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอะ กระบอกพักลมหรือเปล่าครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าจากปั้มลมนะครับนี่เสียงเบามากเลยเห็นไหมฮะแล้วก็ต่อมานะครับต่อสายมามาเข้าตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นจะเป็นกระบอกลมที่มีท่อนะครับขนาดใหญ่แล้วเราก็จะมาจ่ายลมจากหัวจ่ายตรงนี้นะครับผมก็จะทำตัวเลขไว้ว่าแต่ละสายเนี่ยวิ่งไปที่ไหนนะครับแล้วเราก็เปิดเร่งจากตรงนี้ได้หนึ่งจุดนะครับแล้วอีกหนึ่งจุดที่เราจะใช้ในการ ปรับลดแรงลมได้ก็คือเราก็จะมี ตรงนี้ที่ปลายทางอีกนะครับนี่ตรงนี้ที่ปลายทางเพื่อปรับระดับลมได้ให้เหมาะสมกับปริมาณของไรแดงหรือว่าสิ่งที่เราจะนำไปใช้งานนะครับ ตรงนี้เนี่ย เป็นเทคนิคการเพิ่มแรงลมนะครับจะช่วยเพิ่มแรงลมของ เจ้าตัวปั้มลมเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จ่ายได้นิ่งขึ้นได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงระบบการจ่ายไฟกันบ้างนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าผมเนี่ยเปิดปั้มลมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหมายถึงผมเสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลานะครับนี่เลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็คงสงสัยว่าแล้วถ้าเกิดเปิดไว้ตลอดเวลาแบบนี้เนี่ย ปั๊มลมทำงานตลอดเวลามันก็มีโอกาสที่มันจะร้อนแล้วก็อาจจะเสียหรือพังได้เร็วขึ้นใช่ไหมครับอ่าผมก็กังวลเรื่องนี้เหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยมีตัวช่วยครับเพื่อนๆเห็นไอ้ เต้าสีขาวๆนี้ไหมครับนี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว smartplug นะครับที่เขาเรียกนะเป็น smartplug หรือปลั๊กไฟอัจฉริยะนะครับซึ่งผมจะเปิดไฟแล้วก็มาเสียบผ่านตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นปลั๊กของปั๊มลมเนาะตัวนี้จะมีหน้าที่ในการจ่ายไฟครับจ่ายไฟแล้วก็ตัดไฟนี่หน้าตามันเป็นประมาณนี้นะครับนี่ smartplug ยี่ห้อก็ลองดูเอานะครับประมาณนี้ เนี่ยครับ เขาก็จะจ่ายไฟได้ประมาณสิบแอมป์นะครับไฟหนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์ก็ไฟของประเทศไทยนะครับจ่ายได้สิบแอมป์ปั๊มของเราเนี่ยมันไม่ถึงสิบแอมป์อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยตัวนี้เอาอยู่นะตัวนี้มีหน้าที่อะไรนะครับจริงๆเขามีหน้าที่ในการ ตั้งเวลาในการเปิดปิดไฟผ่านเจ้าปลั๊กตัวนี้นะครับซึ่งผมเนี่ยจะจ่ายไฟ จะเสียบไฟไว้ตลอดเวลาแล้วก็ตั้งเวลานะครับโดยที่ทำงานสามชั่วโมงผมจะพักหนึ่งชั่วโมงครับก็จะตั้งไปเรื่อยๆนะครับเวลาเพื่อนๆเอาไปประยุกต์ใช้เนี่ยก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับเพื่อให้ปั๊มลมของเราเนี่ย ได้มีเวลาพักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับโดยที่เราไม่ต้องมาคอยเปิดปิดด้วยมือนะครับก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวควบคุมได้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถสั่งงานผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยมันมีสัญญาณ Wi-Fi ต่อเข้ากับ Wi-Fi ที่บ้านของเรานะครับแล้วผมมีโปรแกรมในมือถือผมไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ถ้าเกิดผมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับผมก็สามารถรีโมทมาเพื่อสั่งเปิดและปิดเจ้าปลั๊กตัวนี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดว่าผมมีธุระไปต่างจังหวัดนะครับแล้วผมอยากจะ รีโมทมาดูเปิดปิดนะครับปั๊มลมของผมเนี่ยมันก็สามารถ สั่งการได้จากระยะไกลเลยนะครับเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำปั๊มลมนะครับที่มีกำลังไฟไม่เกินขนาดของปลั๊กตัวนี้มันรับได้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปตั้งเวลากันได้เลยเนาะอันนี้ก็ผมใช้อยู่เป็นประจำใช้ดีนะครับไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆในวันนี้นะครับ คิดว่าก็คิดว่าได้ประโยชน์จากตรงนี้ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้มาแบบสั้นๆเร็วๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชื่นชอบในเนื้อหาแบบนี้นะครับก็กดติดตามเอาไว้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆกันอีกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพามารีวิวปั๊มลมนะครับที่ใช้อยู่ตัวนี้เป็นตัวเดิมที่ผมใช้อยู่นะครับก็เพิ่งซื้อตัวใหม่มานะครับเนื่องจาก เพิ่มขนาดของบ่อไรแดงนะครับที่เลี้ยงเพิ่มขึ้นเนาะก็เลยต้องการปั๊มลมที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้เนี่ยก็กำลัง ในการขับเนี่ยก็ไม่มากนะครับแต่ใช้ท่อลมตรงนี้เนี่ยช่วยขยายเอานะครับก็จะช่วยได้นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูนะครับ นี่ เสียงก็จะดังนะครับค่อนข้างดังมากเลยนะครับ แรงดันน้ำเนี่ยก็ประมาณนี้ครับ เพราะตัวนี้คือปรับขนาดวาล์วของแต่ละอ่างนะครับให้เหมาะสมกับแรงดันลมนะครับของปั๊มปัจจุบันอยู่นะครับ ก็จะไม่ ไม่แรงมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าผมจะเปิดไม่แรงมากนะครับ ตอนนี้ก็สามารถจ่ายได้นะครับประมาณสิบกว่ากะละมังเลยนะครับสิบกว่าหัวนะครับ อ่าก็ถือว่าโอเคนะครับใช้มานานแล้วตั้งแต่สมัยที่เลี้ยงกุ้งนะครับอ่าทีนี้ผมจะมาลองตัวนี้ให้ดูนะครับว่าความแรงของเขาเมื่อเทียบกับตัวที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับวิ่งเข้าบล็อกเดิมนี้นะครับจะมีความแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ โอเคติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือใช้สายเดิมวิ่งเข้า วาล์วตัวนี้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มนะครับขนาด ยี่สิบนะครับ แอล พี ยี่สิบ นะครับก็จะเป็นของยี่ห้อ ยาม yamano นะครับอ่าตามนี้เลย สำหรับนะครับ เขาบอกว่าตามสเปคเนี่ยประมาณ แปดถึงสิบ หัวนะครับประมาณนั้นแต่ว่าเดี๋ยวมาลองกันดูว่า ถ้าเกิดต่อมากกว่านั้นแรงลมจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ ปล่อยไปแล้วนะครับ ตอนนี้ปล่อยไปแล้วนะครับก็เสียงเงียบกว่าเยอะเลยนะครับ นี่ใช้หัวเดิมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับมาดู เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยครับเห็นไหมครับว่า แรงมากนะครับแรงมากเลย ดูแต่ละอันนะครับโอ้ อันนี้ผมก็จะให้ดูว่านี่คือกำลังของการปั๊มลมนะครับของเขานะครับอันนี้เป็นปั๊มใหม่ด้วยแหละก็เลยดูแรงมากๆเลยนะครับ ธรรมดานะครับของใหม่ประสิทธิภาพดีกว่าของเดิมอยู่แล้วนะครับนี่ นะครับ อ่านี่ ก็ทดลองให้ดูนะครับ สองตัวนี้นะครับ เทียบกัน ก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับการใช้งานของแต่ละคนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่กำลังเงินของแต่ละคนด้วยนะครับเลือกให้เหมาะสมเนาะจะได้ไม่ เปลืองตังค์มากจนเกินไปนะครับ